เพราะอะไรพระมหากัจจายนะจึงมีรูปร่างงาม มีผิวพรรณดุจทองคำ แล้วก็ใครเห็นก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีอยู่ชาติหนึ่งนะคะ ท่านได้เกิดเป็นชายที่อยู่ในเมืองพาราณสี ซึ่งยุคนั้นก็จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีพระนามว่าสุเมธา ซึ่งพอท่านปรินิพพานแล้ว ชาวบ้านชาวเมืองก็ตั้งใจที่จะสร้างเจดีย์นะคะ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ท่านก็มีความเลื่อมใสมาก จึงได้ถวายทองคำ 10,000 ตำลึง เพื่อก่อเป็นอิฐ และก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้มีรูปร่างงาม มีผิวพรรณดั่งทองคำ แล้วก็ได้สั่งสมบุญทุกบุญจนตลอดชีวิตค่ะ พระมหากัจจายนะยังเป็นที่รักของเทวดาด้วยนะคะ คือท้าวสักกะเทวราช มีอยู่ครั้งหนึ่งวันนั้นเป็นวันมหาปวารณา แล้วท้าวสักกะเทวราชเนี่ยก็ไปร่วมด้วย มีทั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระภิกษุอยู่รายล้อมเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วพระมหากัจจายนะเนี่ยท่านน่ะมีอัธยาศัยในการชอบฟังธรรมอยู่แล้ว ท่านก็เดินทางมาค่ะ เพื่อที่จะมาฟังธรรมด้วย พอท้าวสักกะเทวราชเนี่ยเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จแล้ว ก็ได้มองหาพระมหากัจจายนะว่าท่านไปไหนเนาะ ถ้าท่านมาก็คงจะดีมาก ไม่นานนะคะ พระมหากัจจายนะก็มาพอดี ท้าวสักกะเทวราชก็ดีใจใหญ่เลยค่ะ ไปจับเท้าพระมหากัจจายนะ พูดว่าพระคุณเจ้าของข้าพเจ้ามาแล้วหนอ แล้วก็ได้ทำการบูชาด้วยดอกไม้ของหอมตามสมควรนะคะ แล้วพระภิกษุที่ตรงนั้นก็บอกว่าทำไมท้าวสักกะเทวราชทำเอาหน้าแบบนี้ พระภิกษุอยู่ตั้งเยอะทำไมทำแค่กับพระมหากัจจายนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่าผู้สำรวมอินทรีย์ เช่น พระมหากัจจายนะย่อมเป็นที่รักของเทวดา อยู่ได้ฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย พระมหากัจจายนะเนี่ยท่านเป็นที่รักของท้าวสักกะนะคะ ด้วยเหตุที่ท่านสำรวมอินทรีย์ และท่านก็ผิวพรรณงามผ่องใสก็เป็นที่น่าเลื่อมใสของเทวดานั่นเองค่ะ พระมหากัจจายนะรูปงามมาก ใครเห็นแต่ไกลก็เข้าใจผิด คิดว่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเหตุอะไรที่ทำให้ท่านมีรูปร่างอ้วน เตี้ยอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้ เรื่องมีอยู่ว่าครั้งหนึ่งท่านได้ไปบิณฑบาตนะคะ แล้วก็มีชายคนหนึ่งมาพร้อมเพื่อนๆ จะไปอาบน้ำในแม่น้ำใกล้ๆนั้น เห็นพระท่านก็คิดในใจว่าถ้ามีภรรยาอยากจะมีภรรยาที่รูปงามแบบนี้ หรือไม่ก็ผิวพรรณดีเช่นนี้ แค่คิดเท่านั้นแหละค่ะ จากชายก็กลายเป็นหญิง เขาก็อายมาก กลัวว่าเพื่อนจะรู้ ก็เลยแอบหนีไป เพื่อนนะคะก็ตามหา หาไม่เจอ ก็เลยคิดว่าตายไปแล้ว จึงจัดงานศพให้ เธอก็เลยไปอยู่อีกเมืองเมืองหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปมีสามี มีลูกด้วยกัน2คน ไม่นานนะคะ เพื่อนของเธอก็ได้ไปยังเมืองเมืองนั้น เธอเห็นเธอก็ได้จำได้ สารภาพเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟัง เพื่อนก็เลยบอกว่าท่านได้ทำกรรมหนักแล้ว ให้ไปขอขมาพระท่านเถอะ เดี๋ยวเราจะนิมนต์ให้ เธอก็โอเคนะ พอไปเจอพระท่านก็กราบขอขมาพระท่าน จึงทำให้จากหญิงกลายมาเป็นชาย ก็รู้สึกสลดสังเวชใจจึงไปขอสามีว่าจะขอออกบวช สามีก็เข้าใจแล้วก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะคะ ส่วนพระท่านก็ไม่อยากจะให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นอีกนะคะ ก็เลยอธิษฐานจิตว่าขอให้ตัวเองมีร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์ แล้วก็จะได้ไม่มีใครรู้สึกหลงรักท่านแบบนั้นอีกค่ะ